นะครับ แต่คุณมูราคามินะครับ ก็บอกไว้ว่า ให้เขียนเพื่อตัวเองนะครับ เขาบอกว่าเขาเขียนเพื่อตัวเองนะครับ โดยเฉพาะเขียนนวนิยายเรื่องแรกนะครับ สดับลมขับขานนะครับ ก็ ไม่คิดว่าผลงานชิ้นนั้นนะครับ จะได้เผยแพร่ออกสู่สายตาสาธารณะจริงๆเลยนะครับ แต่ก็ รู้สึกว่า ความรู้สึกของคุณมูราคามิที่เขียนนะครับ ก็คือตั้งใจเขียนเนื้อหาส่วนใหญ่ ที่ตัวเองรู้สึกดีนะครับ แล้วก็ใช้ถ้อยคำที่ตัวเองพึงพอใจ นำมาประกอบเข้าด้วยกันเป็นถ้อยความ ในหัวของเขา เขาก็คิดแค่นั้นนะครับ อันนี้คือที่เขาเล่าไว้นะครับ แสดงว่า